Good morning everyone ค่ะ Welcome to study นะคะ Science Subject with Teacher บุ๋มนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสามทุกคนเลย กลับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ How are you today? เด็กๆ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ When student go outside นะคะ หรือว่า go everywhere student จะต้อง wear your mask นะคะ หรืออีกหนึ่งวิธีที่เด็กๆ อย่าลืมโดยเด็ดขาดนะคะ ก็คือ wash your hand often ลูกล้างมือบ่อยๆนะคะ เชื้อโรคจะได้ไม่ได้อยู่ในมือเรานะคะอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูกันว่า Teacher บุ๋มนั้นมีเนื้อหาแล้วก็เรื่องราวอะไรมาฝากเด็กๆในวันนี้นะคะ พร้อมกันแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว let's go อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ในเนื้อหาใน this time นี้นะคะ ยังจะอยู่ใน unit ที่ unit สามลูกก็คือในเรื่องของ material แต่เรานะคะเดินทางมาถึง lesson ทู แล้วค่ะ ในบทที่สองนะคะ มีชื่อ topic ที่ว่า material change นะคะ หรือการเปลี่ยนแปลงของวัสดุ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอ๊ะ ถ้าวัสดุของเราเนี่ย มันนะคะถูกกระทำด้วยการนำเอาไปปิ้ง ไปย่าง ไปเผาไฟเนี่ย วัสดุของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง อ่า โอเคนะคะ ก่อนอื่นทุกครั้งเลยที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา Teacher บุ๋มนะคะ จะต้องมีคำถามมาฝากเด็กๆ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยเรียกเรียกความสนใจเด็กๆนะคะ เข้าสู่เนื้อหาแล้วไปพร้อมๆกัน follow Teacher บุ๋มนะ อ่ะโอเคค่ะ คำถามแรกฟังให้ดีเลยนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราสามารถทำให้วัสดุร้อนขึ้น หรือทำให้วัสดุเย็นลงได้อย่างไรบ้าง มีวิธีการใดบ้าง โอเคไหมคะ นี่คือคำถามที่หนึ่ง คำถามที่สองค่ะ แล้วสมบัติของวัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง อืมสองคำถามนี้นะคะ เด็กๆจะต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณครูบุ๋มได้คำตอบแล้วนะคะเลคเชอร์เอาไว้จดเอาไว้นะ แล้วท้ายคลิปเด็กๆจะต้องหาคำตอบให้ครูบุ๋มให้ได้อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าถัดมากันเลยเลยนะคะลูก การทำให้วัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลง สามารถกระทำได้หลายวิธีด้วยกันลูก เช่นมีอะไรบ้างช่วยคุณครูบุ๋มได้เลยนะคะ ดึง ผลัก บีบ บิด ทุบนะคะทำให้วัสดุร้อนขึ้นหรือว่า heat up นะคะทำให้วัสดุเย็นลงหรือว่า cool down มาเรามาดู example กันค่ะ มาดูตัวอย่างนักเรียน look at the picture นะคะ The first of picture นี่คืออะไรคะเนี่ย What is it? คืออะไรเอ่ยอ่ามันคือดินน้ำมันค่ะ นักเรียนได้ดินน้ำมันมาแล้ว นักเรียนลองมาบีบ มาบิดสิคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เด็กๆลองทำได้นะคะ ถ้ามีดินน้ำมันอยู่ที่บ้านอ่ามันจะทำให้ดินน้ำมันของเรานะคะ เกิดการเปลี่ยนรูปร่างนะคะ หรือว่า shape เนี่ยมันอ่าเขาเรียกอะไรลูก มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามแรงที่เราบีบ แล้วก็แรงที่เราบิดนั่นเอง โอเคไหมคะ ต่อมา picture ต่อมาก็คือก้อนหินนะคะ หรือว่า stone นั่นเอง เราเอาไปทุบ เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรลูกอ่าทำให้ก้อนหินเปลี่ยนรูปร่างไปได้นะคะ พอเราทุบแล้วเนี่ยก็จะมีเศษเล็ก ๆ แตกออกมาใช่ไหมคะอ่า picture ต่อมานะคะก็คือการ pull the door ค่ะ คือการดึงประตู ดึงประตูปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้น ประตูมันก็จะเปิดออกใช่ไหมคะอ่าโอเค นักเรียน look at the picture ค่ะ candle นักเรียนดูที่เทียน พอ teacher บุ๋มจุดไฟไปปุ๊บ ก็คือทำให้เจ้าเทียนนั้นมันร้อนขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เทียนจากที่มีขนาดที่สูงนะคะ ก็จะลดอะไรคะ ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ โอเคไหม ก็จะทำให้เทียนนั้นมีรูปร่างที่เปลี่ยนไป นี่คือการเปลี่ยนแปลงของวัสดุตามแรงดึงผลักบีบบิดนะคะ โอเคไหมอ่ะถ้าโอเคแล้ว next page เลยค่ะ อันต่อมานะคะก็คือเมื่อทำให้วัสดุร้อนขึ้นหรือว่า heat up นะคะ วัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ สามารถทำได้หลายวิธีเช่นกัน มีวิธีใดบ้างคะ อันแรกเลยคือการเผาหรือว่าการ burn นั่นเอง การย่าง ปิ้ง ทอด ผัดด้วยไฟ มา มาดูตัวอย่างของ teacher บุ๋มนะคะ teacher บุ๋มจะมีเนื้อหมูค่ะ หรือว่า pork นั่นเองนะคะ teacher บุ๋มจะเอาไปย่างหรือเอาไปปิ้งไฟค่ะ ก็คือทำให้เนื้อหมูมันร้อนขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะเด็กๆ เกิดยังไงคะ เนื้อหมูก็จะสุกและมีสีกับกลิ่นที่เปลี่ยนไป มันจะต้อง good smell แน่นอนเลยเด็กๆต้องชอบกิน โอเคไหมคะ อีกหนึ่งตัวอย่างก็คือการนำไปตากแดด อาศัยแสงจากดวงอาทิตย์นี่แหละค่ะที่เป็นความร้อน เอ๊ะตัวอย่างเช่นหมึกนะคะ หรือว่า octopus นะคะ teacher บุ๋ม เอาหมึกมาตากตากแดดเลยค่ะ ก็คือทำให้หมึกมันร้อนขึ้นนั่นเอง ผลการเปลี่ยนแปลงก็คือหมึกจะมีสีที่เปลี่ยนไป คืออาจจะคล้ำลงนั่นเอง นี่คือการทำให้วัสดุร้อนขึ้นนะคะ หรือว่า heat up นั่นเอง โอเค อ่ะ อันต่อมาค่ะก็คือเมื่อทำให้วัสดุเย็นลงหรือว่า cool down นะคะ วัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทำได้หลายวิธีเช่นกันค่ะ ไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยนะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือนักเรียนนะคะเทน้ำร้อนใส่แก้ว แล้วเอาน้ำร้อนเนี่ยนะคะไปตั้งทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องที่ปกติ หรือว่าในห้อง living room ก็ได้ค่ะ ห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งอุณหภูมินั้นมันจะเป็นไงคะ มันก็จะลดลง น้ำที่มันร้อนๆอยู่มันก็จะเย็นลงนั่นเอง โอเคไหมคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เด็กๆต้องมีบล็อกแบบนี้อยู่ที่บ้านแน่นอนเลย เด็กๆเทน้ำนะคะ ลงไปในบล็อก เสร็จแล้วเด็กๆก็นำน้ำที่เทลงไปในบล็อกนั้นน่ะเอาไปเข้าช่องฟรีซของตัวเอง น้ำนะคะที่มีสถานะเป็นของเหลวก็จะกลายเป็นของแข็งนั่นเองนะคะ ที่เรียกว่าเป็นน้ำแข็งนั่นเอง โอเคไหมคะ นี่ก็คือการทำให้วัสดุมันเย็นลงนั่นเอง โอเคค่ะ ทีนี้นักเรียนได้ความรู้มาแล้วว่า การทำให้วัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยมันทำได้หลายวิธีคือการทำให้ร้อนขึ้น การทำให้เย็นลงนะคะ หรือการเอาไปเผาไปปิ้งไปย่าง หรือการทุบการบิดการดึงนะคะ มันเป็นอย่างไรแล้ว ทีนี้เรามาดูสิคะลูกว่ามันมีประโยชน์และโทษจากการเปลี่ยนแปลงของวัสดุอย่างไร โอเคไหมคะ อันแรกเลยเราจะมาดูก่อนค่ะ ก็คือประโยชน์หรือ benefit of material change นะคะ เรามาดูว่าประโยชน์คืออะไรบ้าง อันแรกเลยการทำกับข้าว คุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวให้เด็กๆกินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะต้องอาศัยความร้อนลูกเด็กๆจะต้องกินอาหารที่สุกนะคะ ห้ามกินอาหารที่สุกๆดิบๆหรือกินดิบไม่ได้นะคะ นี่คือประโยชน์ของการทำให้วัสดุมันร้อนขึ้นนั่นเอง อันต่อมาก็คือการตากผ้า นักเรียนผ้าที่เปียกอยู่เนี่ย พอมันได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ปุ๊บ น้ำที่อยู่ในผ้านะลูกก็จะระเหยขึ้นไปค่ะ กลายไปเป็นไอน้ำนั่นเองนะคะ ผ้าของเราก็จะแห้ง ทุกอย่างบนโลกมีประโยชน์แล้วก็ต้องมีโทษ อ่ะ เรามาดูโทษจากการเปลี่ยนแปลงของวัสดุบ้าง มีอะไรคะอ่ะนักเรียน look at the picture นี่คือนะคะพลาสติกอาจจะเป็นขวดนะคะ หรือเป็นพลาสติกในรูปแบบต่างๆ ถุงอะไรต่างๆ นั่นเองนะคะ อยู่ที่บ้านของเด็กๆ แล้วเด็กๆเอาไปเผาหรือว่าให้ความร้อนนะคะ พลาสติกนั้นก็จะเปลี่ยนรูปร่างไปเลยค่ะ ไม่สามารถนำมาใช้งานได้อีก และการเผาพลาสติกทุกชนิดนะคะ จะมีสารพิษนะคะ ที่จะทำลายชั้นบรรยากาศของโลกของเราด้วย เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะเผานะ อ่ะโอเค อีกโทษนะคะ โทษของการเปลี่ยนแปลงของวัสดุอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลานักเรียนนะคะ ไปสั่งข้าวกับกับแม่ค้านะคะ ที่ร้านต่างๆเนี่ยอาหารที่มันอยู่ในกล่องโฟมเนี้ยลูกมันจะร้อนจัดมาก พอใส่เข้าไปในกล่องโฟมปุ๊บนะคะ จะมีสารเคมีบางตัวค่ะ ที่มันเจือปนมากับอาหาร แล้วนักเรียนก็ eat หรือว่ากินเข้าไป นักเรียนได้รับสารเคมีเข้าสู่ร่างกายเลยนะคะ นี่คือโทษนะคะของการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะ อ่ะโอเค นักเรียนยังจำคำถาม teacher บุ๋มที่ต้นคลิปได้อยู่ไหมนะคะว่าในชีวิตประจำวันของเราสามารถทำให้วัสดุร้อนขึ้น หรือทำให้วัสดุเย็นลงได้อย่างไร โอเคไหมคะ การทำให้วัสดุร้อนขึ้น เช่น การนำไปเผาด้วยไฟนะคะ การแช่ในน้ำร้อนนะคะ การนำเอาไปตากแดดหรือไปอบนั่นเอง โอเค ต่อมาการทำให้วัสดุเย็นลงนะคะ หรือว่า cool down นั่นเองนะคะทำได้โดยวิธีการที่ครูบุ๋มบอกเลย เอาน้ำนะคะ เอาน้ำน้ำน้ำปกติของเราเนี่ยแหละค่ะใส่ไปในบล็อกหรืออะไรเนี่ยก็แช่ไปในตู้เย็นก็ได้นะคะ หรือตั้งทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องปกติคือทำให้มันเย็นลงได้ โอเคไหมคำถามอีกหนึ่งคำถามก็คือว่า แล้วสมบัติของวัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างลูก ให้นักเรียนนึกถึงเนื้อหมูกับเจ้าหมึกที่นักเรียนเอาไปตากแดด ส่วนหมูเราเอาไปปิ้งไปย่าง มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะอ่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่น สีก็คือ color กลิ่นก็คือ smell นะคะ รูปร่างก็คือ shape มันจะเปลี่ยนแปลงไป Are you okay นักเรียนโอเคไหม ถ้าโอเคและเข้าใจแล้วตามที่ teacher บุ๋มได้ยกตัวอย่าง นักเรียนก็จะสามารถทำแบบฝึกหัดหรือว่า exercise ของ teacher บุ๋มได้ โอเคไหมคะ อ่า อันนี้คือประเด็นสำคัญค่ะ เพราะว่าพอนักเรียนมีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของ material change แล้วนะคะ นักเรียนจะต้องประเมินตัวเองโดยการทำแบบฝึกหัดให้ teacher บุ๋มนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียน open your workbook นะคะ page fifty-two until fifty-four นะคะ โอเคไหม fifty-two until fifty-four นะคะ ให้นักเรียนประเมินตัวเองนะคะ โดยการทำแบบฝึกหัดให้ teacher บุ๋ม finish already แล้วนะคะ อย่าลืมส่ง teacher บุ๋มด้วยนะคะ อ่าโอเคสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาที่ teacher บุ๋มนำเอามาฝากวันนี้เด็กๆ เชื่อได้เลยว่าต้องเข้าใจ เพราะตัวอย่างค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ see you again next time นะคะเด็กๆ โอเค บ๊ายบาย good luck ค่ะ